I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day.
รีวิว กับพวกเราในรายการ Re-วิ้ว Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลิลลี่ค่ะ
อ้อมค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราสองคนมาทำอะไรกันคะพี่อ้อม
มารีวิวการอ่านหนังสือค่ะ
ค่ะ แต่การรีวิวการอ่านหนังสือของเรานะคะ พวกเราไม่ได้มากันแค่สองคนนะคะ เริ่มเลยไหมคะพี่อ้อม
เริ่มเลยค่ะ
ค่ะรับพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปดูคนแรกเลยนะคะ
ใครก่อนดีคะ
เราจะไปดูคนแรกเลยค่ะ พี่อ้อม นี่นะคะ ต่อมาเลยนะคะ เป็นใครไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ หนุ่มบอยแบนด์นะคะ คณะศึกษาศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ นี่นะคะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ในการแนะนำตัวของอาสมาชิกการอ่านหนังสือของเราวันนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ทุกคนนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะว่าทุกคนอย่าหักโหมเกินไปนะคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องรู้จักพักผ่อนกับการอ่านหนังสือบ้างนะคะ
ค่ะ
แบ่งเวลาให้เอ่อเหมาะสมนะคะ พี่อ้อม
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ ลิลลี่ค่ะ
อ้อมค่ะ
ลิลลี่ค่ะ
อ้อมค่ะ
อ้อมค่ะ
ลิลลี่ค่ะ
ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ